สวัสดีครับ หนึ่งหนึ่งหกหก Channel มาแล้วครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาถอยรถคันใหม่นะครับ เป็นรถของพี่สาวผมเองนะฮะก็เป็นรถ vespa นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ vespa สาขาหลังโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณ vespa หาดใหญ่ก่อนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับในการรับรถวันอาทิตย์วันนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวผมมาไปดูกัน ขณะนี้เราก็อยู่ศูนย์ vespa หาดใหญ่สาขาคลองเรียนนะครับ หลังโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับผมก็ข้างในก็มีรถ vespa เยอะแยะมากมาย หลายรุ่นหลายสีเลยนะฮะ อืม ว่าแต่วันนี้เราจะมารับรถสีอะไรและรุ่นอะไรดี เพื่อนๆลองทายกันดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะรับเป็นรุ่นอะไรนะฮะ
เหมือนในเฟซ
สวยทุกคันเลย เรามาดูพระเอกของเรากันดีกว่านะครับ วันนี้ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนี่ตอนนี้ก็ น้องเจ้าที่นะครับหรือว่าเซลล์นะเขาก็เตรียมรถไว้ให้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับข้างหลังของเรา นั่นเอง
ว้าว
เป็นรุ่น Primavera Sean Water อะไรนะ Wotherspoon เอออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เป็นรุ่น limited ที่เป็น สี colorful นะฮะก็ เออมีหลายสีเลยนะครับ ก็คิดว่าคนที่เล่นเวสป้าก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า คันนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงนะครับ
เดี๋ยวออกมาทั้งสติ๊กเกอร์ทั้งหมดเลยใช่ไหม <laughs>
ไม่ไม่มีสติ๊กเกอร์ใส่อยู่ นี่
อ่าตรงนี้ลูกลูกค้าต้องเป็นผู้ลอกเองครับตรงนี้เหมือนเป็นการเปิดผ้าคลุมประมาณนี้
อ๋อ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็รับรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพา vespa คันนี้เนี่ยขี่กลับปัตตานีเลยนะครับ ก็อาจจะต้องขี่เรื่อยๆนะครับ อาจจะ ต้องถนอมรถนิดนึงนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักเวสป้าคันนี้ให้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจมากนะครับสำหรับ vespa ตัว Primavera Sean Wotherspoon นะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกัน แย่แล้วทุกคน ตอนนี้นะครับที่เราออกรถมานะครับ มันจะมีน้ำมันอยู่ประมาณสามขีดนะครับ และตอนนี้นะครับเราขี่มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันขึ้นเตือน น้ำมันจะหมดนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ เกือบเกือบ สิบกิโลได้มั้ง เออนะครับเกือบเกือบ เกือบเกือบเจ็ดกิโลอ่ะต้องถึงปั๊มน้ำมันไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ใครที่ขับเวสป้านะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ขึ้นสีส้ม ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่ามันยังเหลืออีก กี่ลิตรนะครับ แล้วก็ขี่ได้อีกกี่กิโลนะครับ เพราะผมก็ไม่เคย ขับเวสป้านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า Vespa Primavera Sean Wotherspoon กันนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราเห็นนะครับก็คือเรื่องของสีสันของตัวรถนะครับที่ทำให้เห็นครั้งแรกเนี่ยโดดเด่นด้วยทุกสายตานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวรถนะครับที่เป็นสีเขียว หัวเป็ดนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองของตัว body นะครับแล้วก็มีสีแดงแล้วก็สีเขียวสีเขียว turquoise ตัดกับสีรถนะครับซึ่งเวลาจอดแล้วเนี่ยมันทำให้สีสันของรถเนี่ย สะดุดตาของใครต่อใครหลายๆคนเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของหน้ารถนะครับที่มีตะแกรงให้มานะครับรับน้ำหนักได้สี่กิโลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับก็ทำให้ดูแล้วตัวรถเก๋ไก๋ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ วางสัมภาระ อย่างเช่นตะกร้าหรือว่าพวกของจุกจิกนิดหน่อยๆได้อยู่นะครับถัดมาใกล้ๆนะครับก็จะเป็นโลโก้ของ Sean Wotherspoon นะครับที่ติดอยู่ที่บังโคลนหน้านะครับที่บังลมหน้านะฮะ มาดูในส่วนของเบาะกันนะครับ เบาะนะครับที่ให้มาตัวนี้นะครับก็จะเป็นสี สีน้ำตาลนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยผมเกรงว่านะครับถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการดูแลรักษานะครับอาจจะต้องดูแลรักษากันอย่างดีกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเบาะกำมะหยี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความสกปรกง่ายอยู่แล้วนะครับแต่นะครับตัว Vespa คันนี้นะครับเขาก็ให้ผ้าร่มที่เอาไว้คลุมเบาะ นะครับเอาไว้คลุมเบาะเลยนะครับก็ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าของรถก็อุ่นใจระดับหนึ่งนะครับและพิเศษกว่านั้นนะครับสำหรับเบาะของ Vespa คันนี้นะครับก็จะมีโลโก้ของ Sean Wotherspoon นะครับปักไว้ด้วยนะครับตรงที่เบาะซ้ายนะครับก็ เก๋ไก๋นะครับก็จะมีเฉพาะรุ่นของ Wotherspoon เท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของ ตัว body รถนะครับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ที่แปะคำว่า Primavera นะครับแปะด้วยกันหกแถวนะครับเห็นมาแต่ไกลนะครับสีเหลืองตัดกับสีขาวเห็นมาแต่ไกลเลยส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นโลโก้ของคำว่า Vespa นะครับใหญ่มโหฬารเลยทีเดียว นะครับหลักๆพื้นฐานนะครับของตัวรถก็เหมือนกับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบทั่วไปเลยนะครับทีนี้เรามาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับช่วงล่าง โช้คหรือว่าเบรกที่ให้มาเนี่ยก็เหมือนกับตัว Primavera ทั่วไปเลยนะครับมี เอ บี เอส อะไรทุกอย่างเรียบร้อย แต่พิเศษกว่านั้นนะครับตัวล้อแม็กของ Sean Wotherspoon นะครับเขาจะมีโลโก้ Vespa นะครับอยู่ตรงรอบวงล้อทั้งสองข้างเลยนะครับซึ่งมีเฉพาะในรุ่น Wotherspoon เท่านั้นนะครับทีนี้ เครื่องนะครับก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับสี่จังหวะก็ พื้นฐานเดียวกันกับหนึ่งร้อยห้าสิบทั่วไปเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ ราคานะครับเปิดตัวตอนนั้นนะครับเราราคาจะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจนะครับทำให้ตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปอีก สามหมื่น บาทนะครับเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับนั่นเท่ากับว่ารถคันนี้นะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทถามว่าทำไมต้องแลกกับราคาขนาดนี้คุ้มไหม หลายคนก็ตอบว่าไม่คุ้มนะครับแต่ คำว่า limited ไม่เข้าใครออกใครครับในความว่าคำว่าอยากได้คำว่าของมันต้องมี คำว่า limited เราต้องแลกครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิว vespa sean wotherspoon กันเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรฝากติดตามช่องหนึ่งหนึ่งหกหกกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ